ยำขนมจีนเตรียมอะไรบ้าง ถั่วฝักยาว หอมแดง พริกสด พริกแห้ง ผักชีลาว พริกป่น น้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บเคี่ยว น้ำมะนาว อีก2อย่างที่จะขาดไม่ได้เลย คือปลาทู 1 ตัวกับขนมจีน เราจะเริ่มจากการตีน้ำยำ น้ำยำเริ่มจากน้ำปลาร้า 1 ทัพพี น้ำตาลเคี่ยว หรือน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ บวกกับน้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันก่อนมาทำน้ำยำ ตามด้วยน้ำมะนาว ปิดท้ายด้วยน้ำปลาครึ่งทัพพี หลังจากนั้นเราจะใส่ความเผ็ดลงไป ความเผ็ดตามความชอบ พริกป่นผมใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกแห้ง พริกแห้งจะได้ความหอม พริกสดจะได้ความเผ็ด ความเผ็ดเราเอาตามที่เรากินแล้วกัน แต่ถ้าทำตามผมเลย รับรองแซ่บ หอมแดงใส่ 1 ช้อนโต๊ะ ถั่วฝักยาว 2 ช้อนโต๊ะ เราจะปิดท้ายด้วยผักชีลาว บางคนเขาจะเอาผักชีลาวโรยหน้า แต่เราจะใส่ไปเลย เพราะผักชีลาวเพิ่มความหอม คนให้น้ำหรือส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน หลังจากนั้นเราจะใส่พระเอกกับนางเอกเราลงไป ปลาทูถ้าชอบเป็นชิ้น ไม่ต้องบี้เยอะ และเวลาคนก็ไม่ต้องคนแรง แต่ผมชอบเป็นชิ้นเล็กๆ ละเอียดหน่อย เวลากินก็จะติดขนมจีนเข้าไปเลย เราก็จะบี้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 ปลาทูนิดนึง หลังจากนั้นเราจะใส่ขนมจีน ขนมจีนสามารถใส่เยอะกว่านี้ได้ อันนี้ผมใส่แค่จับเดียว พอกินไปสักพักหนึ่งต้องไปเพิ่มอีกจับหนึ่ง เพราะน้ำยำเราแซ่บจริงๆอันนี้ การันตีเลย คนให้ขนมจีนกับน้ำยำและปลาทูเป็นเนื้อเดียวกันเข้ากัน คลุกเคล้าไปด้วยกันเลย หลังจากคนเรียบร้อยแล้วเราจะจัดใส่จาน ผักที่ผมกินด้วยจะเป็นต้นหอม ผมว่ามันเข้ากันมากเลย สีสันจะออกมาเป็นประมาณนี้ รับรองความเผ็ดถึงใจแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปทำอาหาร ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ